สติ๊กเกอร์ใหม่จาก JAB Studio ชื่อชุดตอนเด็กๆขาด ราคาเพียง 30 บาทเท่านั้นสำหรับพ่อค้าลูกค้าและนักสะสมเอาไว้แชทกัน ของแท้ของดีต้องมีแมวยืนครับ ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ LINE Sticker Store
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โจแจ๊บ
อ้างแจ๊บ
เบสแจ๊บค่ะ
วันนี้ Toy Crush Review ครับนี่ของใหญ่มาอีกแล้ว
ครับ
ตัวนี้เป็นซีรีส์นะครับ ชื่อว่า Full Metal Ghost เป็นงานที่ผลิตร่วมกันระหว่าง 3A และ
ครับ
Bandai ครับผม
บันได
ออกแบบโดยอาจารย์คุริโอโอคาวาระ
อืม
เป็นอาจารย์ที่ออกแบบกันดั้ม
อ๋อก็ว่าจะดูว่าเป็นทรงหุ่นยนต์หน่อยคล้ายๆกับกันดั้มนะครับ
ออกมาทั้งหมด 3 แบบน่าเสียดายมาก แล้วก็ หายไปเลย
อ้าวออกมาแค่3ตัวแล้วก็คือปิดลายไปเลยแต่เอาจริงก็ดีเหมือนกันเพราะว่าจะไม่ได้เปลืองตังค์เยอะนะครับ
จุดเด่นของเขาคือจะเป็นผ้าจริงนะครับ
ทรงผ้าแบบผ้าไหมหน่อยอะไรอย่างงี้ป่ะ
แต่มันจะมีความแข็งๆนะ แล้วก็ดัดโค้งลวดมาตามริมๆเนี่ย
อ่าใช่
เพื่อให้เราดัดได้
ผมว่าไอ้แข็งๆมันคือชิ้นส่วนด้านในที่เขาใส่มาแหละ ให้มันอยู่ทรง
ดีไซน์ตอนแรกอ่ะมันออกมาปี 2014 ผมไม่ชอบ
อืม
เพราะว่าขามันประหลาด เห็นว่าขามันตรงปุ๊บ แล้วมันก็งอปุ๊บ แล้วก็ลงมาอีกทีนึง
อ๋อ
ผมไม่ชอบขา แต่พอเวลาคุณใส่เครื่องทรงแล้วอ่ะ มันมองไม่เห็น
อืม
แล้วมันเท่มาก
ครับ
แล้วคือจุดกำเนิดที่ผมซื้อมาเนี่ย มีปมอย่างเงี้ย
มีปมว่า
สมัยนู้นย้อนไปเมื่อปี 2014 2013 เนี่ย
ครับ
ก็ไม่ค่อยมีตังค์ แล้วก็ไปเดินตามงานของเล่นเนี่ย ช่วงนั้น TA ดังมาก
อ่าใช่
เห็นตัวเนี้ยแต่สีน้ำเงินนะ โคตรชอบเลยไม่มีปัญญาซื้อ
อืม
ตอนนั้นมันอยู่ประมาณ 15,000 โปรโมทกันใหญ่โตเลย คืออาจารย์นะเขาเป็นภาพสเก็ตมาแล้วก็ TA อ่ะ ก็ไปขอลิขสิทธิ์แล้วก็เอามาผลิตแล้วก็ต่อยอดจากไอตัวสีน้ำเงินนะมาเป็นตัวสีแดง เสร็จปั๊บอาจารย์ก็ดีไซน์ใหม่เป็นนินจาเขาที่นินจาแม่งเท่ชิบหายเลยแต่นินจาไม่มีเสื้อมีแต่ผ้าพันแขนพันขา
อ๋อ อืม อ้าวแต่ขาก็จะเป็นแบบนี้เลย
คนละแบบกัน
อ๋อ
นินจาดีไซน์เท่มากแล้วปัญหาคือตอนนี้ผมอยากได้นินจา
ครับ
ไป search ในเฟซมาแล้วมีคนขายด้วยแต่เขาขายไปแล้ว
อ๋อ
มาถึงเนื้อเรื่องครับ
ครับ
ไม่มี
อ้าว เอาของเล่นไม่มีเนื้อเรื่องแต่ก็ขายได้ด้วยความที่แบบว่าเป็น CA กับเจ้าพ่อที่ดีไซน์กันดั้มนั่นแหละในคู่มือมีแต่วิธีการประกอบแล้วก็เล่นนะครับผม
ไม่มีเนื้อเรื่องมันเป็นงานดีไซน์แหละ
อ่าใช่ designer toy อ่ะ
คือ ดีไซน์จากอาจารย์สีจาก 3A
อืม
ผลิตจาก TA ปัจจุบันนี้ค่าย TA นี่ไปแล้วนะ
ครับ
ล้มหายตายจากไปแล้ว
เหลือแต่ทีอะไรทีซิโร่ใช่
T0 เพราะว่าเหมือน TA เขาไปผูกกับ Ashley Wood อะและ Ashley Wood ไปซะแล้ว
ใช่
ไม่รู้ไปไหนเหมือนกันใครรู้บอกหน่อยนะผมไม่ได้ตามข่าว
ลองเล่าให้น้องๆหรือใครที่ไม่รู้จักให้ฟังหน่อยว่าเมื่อก่อนค่าย TA ทำอะไรบ้างแล้วมันดังอะไรบ้างอ่ะ
อ๋อโอเค ไม่ได้เตรียมไว้เลยอ่ะแต่ความรู้ในหัวยังพอมีอ่ะเล่าให้ฟังเมื่อสมัยก่อนเนี่ยจำพศไม่ได้นะ
อ๋อ
TA อ่ะเขาทำของเล่นขึ้นมาผลิตในจำนวนน้อยมาก
อ่าผลิตน้อย
แล้วฮิตในเมืองนอกคนเนี่ยต้องต่อแถวกันซื้อจุดเด่นของของเล่นของเขาอ่ะเขาทำ action figure นะไม่สะอาดเว้ย
อืม
มันจะสกปรกแต่สกปรกและสวยแบบเนี้ยมีสนิมมีคราบน้ำมันมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีคราบกาลเวลาอยู่ในนั้น
ยุคแรกๆเขาอาจจะเป็นคนใส่หน้ากากกันแก๊สพิษแล้วทีเนี้ยก็เริ่มฮิตในหมู่นักสะสมของคนไทยแบบเงียบๆยังไม่มีใครนำเข้าแบบจริงจังจน JP Toy อ่ะไปดิวได้แล้วก็เอาเข้ามาแบบถูกกฎหมายเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยในตอนนั้นผมเนี่ยสมัยก่อนยุคนั้นน่ะไปเดินนะ
ครับ อืม ครับ
ได้แต่เฝ้ามอง ชีวิตนี้กูจะได้มีสักตัวไหมนะและทาง JP Toy เขาก็จัดงานชื่องาน Thailand Toy Expo เป็นงานที่รวม designer toy
ครับ
ทั้งไทยและเทศมาอยู่ด้วยกัน
ใช่
และคนดีไซน์ที่เป็นหลักของ 3A ตอนนั้นคือ Ashley Wood
ครับ
Ashley Wood ก็มาแจกลายเซ็นด้วย แล้วก็มาเซ็นของให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยุคนั้นถือว่าเฟื่องฟูมาก
เฟื่องฟูมาก
ใครมีลายเซ็นยุคนั้นก็เก็บไว้ให้ดีนะ
ครับ
ยุคนั้นถือว่า TA อ่ะสดใสมาก
ใช่
สดใสมากๆ
เรียกได้ว่ามองไปในทางของเล่นของสะสมที่เป็นดีไซเนอร์เนี่ยยังไงก็ต้องเห็น TA อยู่แบบชั้นบนๆอยู่แล้ว
ใช่ ก็ประมาณนี้ แล้วเขาก็ผลิตแตกลายออกไปเป็น T0
ครับ
T0 เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่ไปซื้อลิขสิทธิ์ character อื่น
อ่าใช่มาทำ
มาทำในสไตล์ตัวเอง เช่น Titanfall
ครับ
เหมือนเลยนะแต่ชุยตัวนี้ชุยผมบอกไว้ก่อนพลิกมาในขาวโบ๊ะเลย
อ่า ครับ
แต่สวยวางเฉยๆสวยอย่าไปดัดเยอะ
อืม
เมทัลเกียร์
Metal Gear ก็มี
ตัวเล็กอะตัวทีเร็กอะโคตรสวยเลย
ครับ ทรานส์ฟอร์เมอร์
ทรานส์ฟอร์เมอร์ก็มี
ใช่
ล่าสุดเนี่ย T-Zero เขาไม่ได้ทำอะไรใหญ่โตแบบอย่างนี้แล้ว
ครับ
เขาจะย่อมาเต็มที่ก็คือ 1:6 ออกอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนเซเว่นอุลตร้าแมนเอชแล้วก็ดีไซเนอร์สัตว์ประหลาดใหม่
อืม ครับ
บาตันอย่างเงี้ยเท่มากเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูมีรูปเยอะแยะเลยก็ประมาณนี้
อ่า ครับ
ใครอยากไปศึกษาเพิ่มเติมลองไป search ใน Google เอา
ครับ
ผมก็รู้แค่นี้ <laughs> ไม่ได้รู้อะไรลึกเลย
แล้วปัจจุบันนะ
ปัจจุบัน TA อ่ะที่รู้มาคือไม่มีแล้ว
แต่ threezero อะ
ยังอยู่ยังยืนยง
ยังอยู่ แต่นานๆออกที
ออกทุกปี
เอ้าเหรอ
ใช่ Game of Thrones ออกเกือบทุกตัวนะอย่างปีนี้ก็มีอุลตร้าแมนออก
อ๋อ
อีวาเกเลียนถ้าคลิปนี้นะครับมันได้เผยแพร่ออกไป
ครับ
TA กลับมาทำอีกทีนะจะอุดหนุนคุณจิ๊บถ้าคุณจิ๊บเห็นคลิปนี้นะคุณจิ๊บมาซื้อสักเทปหนึ่ง
ครับ
รีวิว Cat Insert จับจับ <laughs> มาที่ตัว เดี๋ยวเราจะไล่ดูตั้งแต่เท้าขึ้นไปหัวเลยนะ
ครับ
ที่ผมชอบคือดีไซน์เท้าเขามีนิ้วครับ
อ่า
นิ้วเขาอะทำเหมือนรองเท้าหนีบของคนญี่ปุ่นอะ
ใช่รองเท้าเกียร์
เขาเรียก เขามีชื่อไหม
รองเท้าเกียร์ไง
ที่มันไม่ใช่เกียร์ด้วยเป็นรองเท้าฟาง
อ๋อรองเท้าแตะ
รองเท้าช่างไม้อะรองเท้าช่างไม้รองเท้านินจา
อ่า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  อ่า
ที่มันหนีบเฉพาะนิ้วโป้งอะ
อ่าเข้าใจ
นี่แหละดีไซน์มาจากอันนี้แล้วก็ตรงข้อตรงเนี้ยมีความเป็นชาอัสนาเบิลหน่อย
อ่าก็สีแดงนะ
แล้วก็มีเถาๆอย่างเงี้ย
ครับ
คล้ายๆชินันจูซาซาบิอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ผมชอบมาก เขาใส่ decal มาด้วย
อื
decal ตัวนี้
ม
feel กันดั้มเลยถ้าหมุนมาด้านหลังนะก็ยังจะเห็น decal ตรงนี้อยู่
ครับ
decal ของกันดั้มอ่ะหนึ่งเลยเพื่อการตกแต่งสองมันเป็นคำเตือนถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆมันจะเขียนว่า danger caution อะไรอย่างนี้
อ่าก็เป็นแบบคำเตือนสไตล์แบบว่าเครื่องจักรหุ่นยนต์อะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ย
มันจะติดตามพวกข้อพับ
ครับ
ท่อร้อนข้องออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งมันจริงจังนะ
ครับ
แล้วก็ตรงนี้มีโช้คให้อีก2อัน
อ่าขยับได้ไหม
ขยับขึ้นลงได้จริง
ขยับขึ้นลงได้จริงด้วย
ใช่สวยงามทีเดียว แล้วก็ดีไซน์ของขาช่วงนี้ป่องตรงเนี้ย
ครับ
มันคือกันดั้มเลย
กันดั้มเลยใช่
ดูยังไงก็กันดั้มมันหนีไม่พ้นเลยแหละ แล้วก็ท่อตรงนี้สวย
เฮ้ยตอนแรกนึกว่าแข็งแข็งจริง
สปริงจริงนุ่มๆเลย แล้วก็ดึงออกง่ายมาก
โอ้โหโอเค
<laughs> มันเรียกว่าแค่เสียบไปเฉยๆ
ครับ
ไม่ได้งัดไม่ได้คานใดๆทั้งสิ้น
อืม
เสียบเฉยๆแต่ถ้าไม่ดึงมันก็ไม่หลุดเว้ย
ครับ ก็ว่าตอนแรกเขาจัดยังไงให้มันแบบว่ามันงอสวยแบบนี้ก็จริงๆคือไม่ได้จัดหรอกมันเป็นสปริง
ไม่ได้จัดหรอกใช่ มันผิวเอง
ครับ
คือค่ายเนี้ย adapt ได้ดี
เออ
และท่านผู้ชมจ๋าตรงนี้นะครับตบสีสนิมมาได้สวยมาก เนี่ยไอ้สีหนาๆอย่างเงี้ยทำยากนะหนาและให้มันแบบพอดีกับแดงแบบเนี้ยแล้วก็มีสะบัดสะบัดเงินมาหน่อย
อืม
อันนี้คือเสน่ห์ของค่ายเขาในยุคนั้นเลย
ครับ
คือจะบอกว่ายุคหลังๆอ่ะช่วย <laughs> ก็ว่ากันตรงๆนะ
เออ
ยุคนี้คือยุคที่โอเค
ครับ
ก่อนหน้านั้นดีกว่านี้นะ
อืม
แล้วก็ detail ตรงนี้นี่ตรงเนี้ยผมไม่รู้เรียกว่าอะไรดี สีขาวเนี่ยมันคือกันดั้มเลยถ้าต่อกันดั้ม
อ๋อใช่ตัดเส้นมาเป็นอย่างนี้เลย
ถ้าต่อกันดั้มพลาสติก kit อะช่วงข้อต่อตรงเนี้ยตรงกระโปรงเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแบบเนี้ย แล้วเขาก็แปะ decal มาให้นะเดินเส้นเดินอะไรเขอะๆได้สมจริงมาก
ครับ
อันนี้ถูกใจถูกใจ
อืม
ด้านหลังผมชอบตรงนี้มันมีความเป็นกระดูกสันหลังมันเหมือนกับว่ามัน sync กับคนขับ
ครับ
ไม่ว่าอะไรก็ตามหุ่นมีกระดูกสันหลังผมชอบหมดเลย ผมว่ามันเท่
<laughs> เออ
แล้วก็มีท่อใหญ่ๆ2อันก็เท่ดี
ครับ
ไม่รู้อะไรเหมือนกัน ด้านหน้านะครับเปิดให้ดูชัดๆ
อืม
โคตรเท่คือรู้เลยว่าคนแบบมันเหยียบตรงนี้แล้วขึ้นไปขับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ดีไซน์ตรงนี้ดีมากอันนี้ผมชอบมากๆเลย และก็ตรงนี้ คือบ่าครับบ่าเนี่ยจะเป็นเหมือนเกราะ ผมจินตนาการไว้ว่าเขาแดชไปแล้วก็เอาเกราะไปชนตั้ม
อ่าใช่
เพราะมันมีหนามมันนะเกาะอันนี้คล้ายๆซาคุ
ครับ อ๋อ
เกาะหนาม3 เม็ด
ครับ
คล้ายๆซาคุแต่มีความเป็นราชวงศ์เพิ่มขึ้นมานิดนึงนี่ตรงหน้าอกนะครับ ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะถ้าจากที่ผมศึกษามานะเขาเขียนว่าราชวงศ์โจ
ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้ว
นี่ไงเนี่ย JO ราชวงศ์โจแล้วก็ส่วนหัวมีความเป็นเอกลักษณ์มากหัวมันเท่หัวมันไม่ใช่กันดั้มเลยหัวมันคือ
หัวมันคือ adapt มาจากหมวกของโชกุนน่ะ
ใช่แล้วใช่ใช่ใช่เหมือนโชกุนและใส่หน้ากากซ้ำอีกทีนึงอ่ะ
ซามูไรชั้นสูง ใช่
จะชัดๆเลยนะโชว์ความเป็นโชกุนมันอยู่ตรงนี้ หมวกสไลด์สไลด์แบบเนี้ย
ใช่
เนี่ย
อืม
เนี่ยมันเหมือนหมวกอันนี้เห็นไหมเหมือนกันเลย มีความเป็นโชกุนโตะ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาทำเพิ่มขึ้นมาเป็น part แยกสีทองทองเนี่ยนะ ตอนแกะออกมาต้องประกอบใส่อีกทีหนึ่
เอาเหรอ
ง
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวหักแน่
ใช่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะตัวที่แล้วไม่มี
ทำไม
ตัวนี้ใช้บล็อกเดิมแค่เจาะรูเพิ่มแล้วเอาหัวนี้เสียบ
<laughs> ใช้หมวกเดิมเลย โอเคก็เข้าใจได้อยู่เพราะว่ามันเป็นหมวกเหมือนกันในยุคนั้นน่ะ
TA เป็นแบบนี้แหละ ถ้าใครเล่น
เออ
TA 1:6อ่ะ ไอตัวที่เป็นคนดีไซน์โน่นดีไซน์นี่
ครับ
เอาหัวนั้นมาใส่เสื้อตัวนี้ เอากางเกงตัวนี้ไปใส่ตัวนั้น ทำซีรีส์ใหม่ คนมันก็เลยเริ่มตึงๆเว้ย
อืม
ว่าแบบมึงยังไงเนี่ย แต่บทจะดีไซน์ดีก็ดีนะ อย่าง TA ที่เป็นคาวบอยขี่ม้าไม้อย่างเงี้ย
อ่า
อันนั้นเท่ แล้วก็ซีรีส์พวกไอ้กล่องส้มอ่ะจำได้ไหมไอ้ตัวเหลี่ยมๆอ่ะ
อ่าจำได้จำได้
อันนั้นก็สวย
สวย
ทำบล็อกเดียวขายแดกได้ทั้งชาติ
ใช่เปลี่ยนแค่สี
ใช่ ถือว่าเฉียบ
เฉียบใช่
เฉียบเลย แล้วทำตอนแรกทำตัวเล็กๆ หลังๆแม่งใหญ่เบ้อเลยเคยเห็นบอลลุ่มเลยอะ
นี่ตัวเท่านี้ใช่ ใช่
แล้วก็มีถือบาซูก้าด้วยนะ ผมไม่แน่ใจบาซูก้านี้หรือเปล่า
ใช่ใช่
บาซูก้าสีสวยมาก เก่าๆสนิมสนิมคือถูกจริตผมอะ
ครับ
แล้วก็บาซูก้าเนี่ยมี magazine ด้วยนะ
เฮ้ย
นี่โดนดอกนี้ไปนี่จุกเลยนะ นี่เทียบกันเนี่ยกระสุนเท่าแขน
โอ้โห ตัวขาดไม่ต้องสืบ
เสียบง่ายๆแค่นี้เลย
อืม
จะบอกว่าโอ้มันแน่นเลยเหรอครับอ๋อเปล่าครับมันหลวมครับ
ไม่แน่นไม่แน่นไม่แน่นแน่นอน
<laughs> การทำสีแบบเนี้ยผมเรียกว่างานคุณครู
ครับ
คือสมัยนั้นยังทำไม่เป็นเขาตบอย่างเงี้ยเป็นสนิมผื่นๆอย่างเงี้ยเนี่ย สวยความเคลอะความดิบอย่างเงี้ยมันลงตัวนี่ดูด้ามตรงนี้เนี่ยสวยมากซื้อมาไว้เป็นคุณครูศึกษาถอดแบบให้ได้แบบนี้ปัจจุบันก็สามารถแล้ว
อืม ครับ ครับ
ก็ถือว่าขอบคุณครับอาจารย์แล้วก็ตัวนี้ชุดผ้านะผมรู้สึกว่าตัวคนน่ะดีไซน์เฉยมากเฉยๆเลย
อ่า
ไปเน้นหุ่นมากกว่า
ครับ
จุดขยับก็ทั่วตัวเลยทั่วตัวอ้าแขนอ้าขางอเงอได้ เต็มรูปแบบอยู่ ตัวคนก็ดูไม่ได้มีอะไรดูแบบเฉยๆสำหรับผมนะ คือถ้าจะดีไซน์คนให้มันเป็นซามูไรกึ่งพังกึ่งหุ่นยนต์ไปเลยยังดีกว่า
อ่าใช่
ตัวนี้เฉยๆมากๆอ่ะ
อันนี้ดูซามูไรธรรมดามาก
ผมเด็ดมันออกไปก่อนนะ
ครับ
ดูจุดขยับกันก่อนไหม ส่วนของที่ผมชอบที่สุดนะถ้า มันเกิดมาเป็นหุ่นยนต์แล้วอะ
ครับ
เป็นของเล่นเป็นของสะสมอะสำหรับผมนะหุ่นยนต์ต้องขยับได้ทุกนิ้ว
อ๋อ
นี่ ขยับได้ทุกนิ้วเลย นิ้วนี่งอได้หมดเลย ผมว่าชอบให้หุ่นยนต์ทำมืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมไม่ชอบมือกำมือแบอะไรเงี้ย
มันเบสิกไป
ตัวนี้ถือว่าใช้ได้และด้วยความที่มันสเกลมันใหญ่มากตัวนี้สูง45เซน
45เซนติเมตร
มันเลยทำให้นิ้วขยับไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ
ปกติอะความมีปัญหาของนิ้วขยับมันคือรอยต่อของนิ้วที่เป็นจุดหมุนของแต่ละข้อ
ครับ
พลาสติกขยับไปขยับมามันจะหลวมแต่
ใช่
TA เขาลงสีไปแล้วเนี่ยสีมันไปแทรกตรงนั้นน่ะ
อ๋อ <laughs> ก็จะฝืดๆหน่อย
มันทำให้ฝืดเลยแหละ
อืม
นิ้วไม่หลวมแต่ถ้าหลวมก็หยอดน้ำยาแก้ไอ้นี่เอาแก้หลวมไป
ครับ แก้หลวมไป ครับ
ตรงนี้ บ่า มันดึงออกมาได้สไลด์ขึ้นลงเนี่ย
อ๋อ
ได้2 step หัว หมุนได้รอบทิศรอบทางเงยหน้าก้มหน้าได้หมดเลยหัวเป็นบอลจอย
เหรอ
เอวหมุนไม่ได้นะเอวแข็งๆเลย
ครับ
นะครับแขน มันงอได้ เนี่ยสุดประมาณนี้แม่งติดละ
อืม
งอได้2จังหวะอันเนี้ย
อ๋อ
ขา นี่งอได้สุดเลย
โอ้
อ๋อมันเป็นบอลจอยตรงข้อ
ง อได้สุดเหมือนกัน
เออ
เท้า ได้สุดๆเลย
โอ้
โอ้
มีความเป็นกันดั้มมากๆเลยล่ะตรงนี้แยกจุดขยับกันนะ
ครับ
โชคที่ผมบอกว่าสวยเนี่ยมันคืออย่างนี้
อุ้ยเท่
นี่สุดเลยนะโชคนี่สุดเลยนะ
เออ ไอ้ผมว่าตอนที่เขาเอาสปริงมาใช้ร่วมด้วยนี่ดีมากเวลาเราจัดจุดขยับหรืออะไรต่างๆสปริงมันงอไปเป็นแบบว่าตามธรรมชาติของมันเองอ่ะมันสวยมากเลยนะ
เหรอ
ใช่
ซื้อไหมล่ะ
ไม่ซื้อ
ขายต่อกันเองกันเอง
3,000ไป
ราคาไม่บอกนะ <laughs> เดี๋ยวแม่ช็อก อ่ะประมาณนี้จุดขยับ ตัวนี้นะครับ มีระบบไฟ ที่ตา cockpit ที่หน้าอกแล้วก็บ่าตรงนี้
บ่าตรงที่มันเป็นเพชรเนี่ยเหรอ
ใช่ มีไฟแล้วก็ไฟจะมีใน cockpit เนี่ยสวยๆเลยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ โบ๊ะนี่ไม่รู้เห็นบ้างเนี่ย
โอ้เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นใช่ไหมคือถ้าปิดไฟเรามันแรงมากเดี๋ยวดู insert แล้วกัน insert ชัดอยู่อ่ะแล้วก็หัวก็มีไฟ
ถอดมาเลย
ถอดหัวมาเลย
สวิตช์อยู่ตรงนี้ เปิดโป๊ะนี่ สวยไหมสวยไหมตาสีฟ้า
เฮ้ยโอ้โหตอนแรกนึกว่าไฟจะเป็นสีขาวหรือเป็นอะไรอย่างงี้มันสีน้ำเงิน
หล่อป่ะหล่อป่ะ
เออสวยสวย
แล้วก็ตรงบาร์ สวิตช์อยู่หลังบ่านะครับ
โอ้โหสวิตช์ดูโคตรยากเลย
เปิดปึ้ง เห็นไหมไฟมันอยู่นี้
อืมมันเป็นดวงอยู่ด้านบนหน่อย
อันนี้รถในกล้องดูอาจจะเห็นนิดนึงไม่ใช่สีสะท้อนนะครับอันนี้คือไฟ
มาดูข้อดีข้อเสียก่อนตัวนี้
ครับ
ข้อดีเลยนะสำหรับผมนะ
อืม ครับ
ส่วนตัวนะ
ครับ
แม่งใหญ่
อ่าใหญ่
วางแล้วเต็ม
อ่ะ
เหมาะสำหรับคนที่เล็กที่น้อยอย่างผมตอนนี้ห้องก็เต็มแล้วตอนนี้อยู่ประดิษฐานอยู่หัวเตียงใหญ่สวยงานละเอียดทุกซอกทุกมุมเวลาเรานึกคึ้มๆขึ้นมาเนี่ยเรามาบิดดูนะนึกถึงแม่บ้านชาวจีนเนี่ย
ครับ ครับ
ว่าเขาตบกี่ชั้นนะ
อืม
มีน้ำยากี่แบบนะแม่บ้านชาวจีนที่ทำอันเนี้ยก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาใช่
QC ก็ไม่ธรรมดา
ครับ
ต้องดูกันแบบดีๆเลยอาวุธเยอะ
ครับ
มันอยู่ในสวยไหมเนี่ย
สวยดิ
อาวุธก็เยอะไม่เยอะมีแค่2ชิ้นแต่มันใหญ่สะใจเต็มไม้เต็มมือผ้าที่สวยมากเดี๋ยวเราจะใส่ชุดให้ดูที่หลังนะ
เอออันนี้ ผ้าที่สวยมากจริง
คือ art ทั้งหมดเลยข้อดีคือ art ข้อเสียหนึ่งเลยนะมันยืนไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ท่านผู้ชมจะเห็นความด็อกแดกของมัน
ๆอ่า ครับ
คือผมไม่รู้ว่าด้วยกาลเวลาหรืออะไรแต่พวกเนี้ย มันหยอดน้ำยากันหลวมมันก็แน่นแล้วไง
ครับ
ถือว่าเป็นข้อเสียนิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่ไม่ค่อยซ่อมนะ
ผมว่า ผมว่ามันเป็นข้อเสียที่ตามมาจากข้อดีคือพอมันขยับได้เยอะเนี่ยเพราะฉะนั้นความเขาเรียกอะไรจุดอ่อนของมันอะก็จะมีเยอะขึ้นด้วยพอผ่านกาลและเวลาไปมันก็จะทำให้เป็นแบบว่ากลายเป็นข้อเสียชนิดหนึ่งได้
ครับผมรู้สึกว่าความหลวมๆของมันนี่แหละอย่างอันเนี้ยดึงอะโป๊ะหลุดแล้ว
ครับ
มันหลวมอ่ะ
อืม
นิดนึงนะแค่นี้แหละซึ่งพวกเนี้ยผมแก้ไขได้หมดไง
ครับ
ข้อเสียในตอนนี้อันนึงนะหาซื้อยาก
นี่ไม่ใช่ข้อเสีย อันนี้มันเป็นแบบว่าเรื่องของ demand supply ปกติอยู่แล้ว
อยากได้นินจา
ครับ
หาซื้อยากไม่รู้แล้วว่ะ
เสียเงินไง
มันดูดีไปหมด มันดูดีไปหมดเลยอ่ะคุณดูกล่องอ้างหมุนกล่องโชว์หน่อยสิ
โหถ้าโพสท่านี้นะ โอ้กล่องก็ยังสวยอยู่นะ
คุณเห็นเลื่อมๆตรงนี้ไหมนี่
มี
โอ้ยอันนี้หมุนเลยมา
หมุน นี่
นี่ต้องสะท้อนแสงอย่างนี้เห็นปะ
เห็นไหมเห็นความเลื่อมๆมันไหมเขาซ่อนลายบาซูก้าไว้
หน่อยน้อย
เอาหมุนหลังกล่องสิหลังกล่องก็เป็นลายกระดูกสันหลัง
ใช
ครับ
่
ลายกสิกร
อะไร
กสิกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยเจริญ
ไม่ถึง 30 ถ้าไม่ถึง30นี่คือไม่มีทางรู้จักเพลงนี้
เขาเรียกตื่นเช้า
ไม่ใช่
ทุกวันนี้ยังเปิดอยู่
จริงเหรอ
ช่อง7ไม่เคยฟังเหรอ เร็วเร็วสีเป็นแชมป์7สีตะเกียงไก่เกียรติยศยิ่งใหญ่คว้าชัยในกีฬา
ผม ไม่ได้ดูทีวีมาเป็น10 ปีแล้วเนี่ย ข้างบนก็จะมีชื่อซีรีส์ครับ
อ๋อนี่ไงนี่ไง บันไดกับ TA อันนี้ B อะไรอ่ะ B3 อ๋อเป็นซีรีส์ของเขาไงควบรวมกันเป็น
BT
B3
ใช่
โคตรเท่เลยว่ะ
B3
มาใส่เสื้อกันไหม
ใส่ใส่ใส่
ก่อนใส่เสื้อต้องใส่คนก่อน
อ่า
อ่า
อ่ะจะบอกว่า มันวุ่นวายมากเลยนะ
ครับ
ฉะนั้นดูดีๆอันดับแรกเลยนะถอดหมวกก่อนถอดดาบถอดเกาะเอว
เอา
สองข้าง
เอา
ถอดเกาะบ่าออกเกาะบ่าเนี่ย ในคู่มือเขาบอกว่าดึงออกได้เลยผมก็เลยดึงโบ๊ะอ้าวกาวหลุด
เอา
<laughs> ผมเลยแปะดินน้ำมันกาวไว้ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสพวกนี้ซ่อมได้หมดแล้วก็ผมแนะนำนะให้ใส่ง่ายๆเลยนะถอดมือด้วย
ครับ
เขาบอกว่าให้ทำท่านี้
ดูทรงมันจะเข้ายังไงเข้าโคตรยากเลยนะ
เข้ายากออกยากผมบอกไว้ก่อนนะใครที่ซื้อมาเตรียมใจไว้เลยนะ
ครับ
ก็วันแรกที่ได้มาใส่อยู่ครึ่งชั่วโมงอะ ยัดทุกท่าทุกทิศทุกทางแล้วแม่งไม่ลงสักที อ่ะ
โอ
เอาแล้ว
้
ถ้าให้ถอดมือออกเพราะว่าใส่แล้วเนี่ยมันจะเอื้อมมือมาจับลำบากมาก แล้วก็ตรงนี้ความละเอียดเห็นนี่ไหม มีจอนะครับ
โอ้ย
ในจอมีไฟนะครับ
อืม เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับแต่ใส่เกาะแขนก่อนนะครับ มือเนี่ยนะเป็นยางอย่างนี้คุณอ้าได้เต็มที่เลยแล้วดูความโสโครกของมือเขาควรไปล้างมือก่อนขับหุ่นนะ
อ๋อ
อันนี้คือเขอะๆอย่างนี้สไตล์เขา แล้วก็เอื้อมไปแล้วคุณก็ยก คันโยกตรงนี้ไปเสียบที่ข้อมือแทนอ่ะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู
อืม
วิธีปิดนะครับ ล็อกเอวก่อน ล็อกขา ปิด ประดิษฐานเรียบร้อย
อย่าให้มันออกมาอีกนะ
เดี๋ยวไปดูการใส่เสื้อผ้านะครับมีมาให้2ส่วนคือผ้าคาดเอวกับผ้าคลุมยักษ์
ครับ
นะครับเขียนว่านี่
อืม
ราชวงศ์โจ
เอาอีกแล้ว
ใส่ผ้านี้ก่อน อันนี้เขามีทริคนิดนึงนะมันต้องใส่ลอดท่อขึ้นมา ลอดท่อแบบนี้นี่แล้วก็พักไว้ก่อน แล้วก็ลอดท่ออีกฝั่งหนึ่ง
รู้ว่าทำไมต้องใส่ลอดท่อเข้าไป
เพราะว่า
ถ้าใส่ลอดช่องไปมันจะเหนียว
แทนแทน
อันนี้ก็เป็นหมุดนะฮะหมุดแป๊กๆอ่ะ
อ่า
อ๋อ
แล้วก็มา set up นิดนึงแป๊บนึงนะผมขอเซตก่อน set up แล้ว
ต่อมา
ส่วนอันนี้ง่ายมากๆครอบไปเลยแล้วเดี๋ยวเอาตรงนี้มารัดอีกทีนึง
ครอบอย่างเดียว ครับ
ตรงนี้เป็นโซ่จริงด้วยนะ พอครอบแล้วจะเหมือนเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะผมบอกไว้ก่อน
เออพอเขาตอนครอบอะสวยผมไม่เคยเห็นตอนที่มันถอดผ้า
คือตอนแรกอะที่เราเห็นพี่โจอะเอามาวางไว้บนห้องไงใช่ปะแล้วมันเหมือนประดิษฐานของจริงอะ
อ่า ใช่
<laughs> คือแบบมันสวยมากเออจนต้องแบบเอ้ยพี่โจถ่ายรีวิวกันเถอะตัวนี้มันสุดๆไปเลย
อลังการ เดี๋ยวผมขอ set up ก่อน นี่ เข้าที่เข้าทางก็จะประมาณนี้เข้าที่เข้าทางดูยังไงเส้นนี้มันจะอยู่ใต้สัญลักษณ์นี้พอดีแล้วก็หมุดตรงนี้
ครับ อืม
มันจะมีสลักอยู่เขาให้มาเสียบตรงนี้
เฮ้ย เสียบเข้าไปในหุ่น
ใช่ นี่ แล้วมันก็จะโค้งๆแบบนี้
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวผมเสียบให้เสร็จเลยสองข้าง พาม
อุ้ย มันเหมือนคนละตัวเลยเนี่ย
สวยไหม
สวยมาก
สวยนะมีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นดูข้างหลัง เท่ๆ
อืม
เท่ๆแล้วมันจะเท่กว่านี้นะเมื่อมันมีอาวุธเบ็ด
เอ้าถ่ายอาวุธเลย
อืม
อาวุธนะดาบอ่ะมันสามารถเหน็บที่เอวได้แต่มันจะต้องแกะชิ้นนี้เกาะนี้
อ๋อ
ถ้าดึงโบ๊ะแล้วหักเลยเนี่ยผมก็จะเซ็งเอาแล้วส่วนตัวผมอ่ะพื้นที่ผมมันแคบคุณดูดาบก่อน ดาบใหญ่มาก
ฟุตนิดๆอ่ะ
นี่
โอ้โห
แล้วผ้าสวย
อืม
เคอะ
เหม็นจริง
เหม็น
<laughs>
โอ้โห
เนี่ยถ้าดาบไว้อย่างเงี้ยมันจะกินพื้นที่ หน้าและหลังมากๆเลยผมเลยจะให้ถืออย่างนี้นะครับส่วนบาซูก้าไหนๆมันก็มีแล้วผมจะให้พาดบนบ่าเลยอ่ะเดี๋ยวรอดู
อืม อ่า
เรียบร้อยแบบทรงเครื่อง
นี่เหมือนกัน
เท่ไหม
เท่ไหม
เท่นะครับ
เท่ นี่ปอกดาบอยู่นี่
แล้วไว้ไหน
มันเหน็บไว้ตรงนี้ตรงเอว
อืม
แต่มันเหน็บไม่ได้มันแกะไม่ออก
โอเค
คือจริงๆมันแกะออกเอาไดร์เป่าๆก็ดึงออกแล้วล่ะแต่กลัวหัก
อืม
แล้วผมอ่ะไม่ได้ตั้งโชว์แบบนั้นอยู่แล้วผมจะตั้งโชว์แบบเอามือจับอย่างเงี้ย
อ่า
โดยรวมนะข้อดีดีกว่าข้อเสียหาตอนนี้ยังพอหาได้ซึ่งสภาพดีๆในตอนนี้นะมันผ่านกาลเวลามาเยอะนะถ้าคุณจะซื้อมือสองคุณเช็คไฟก่อน
อ่า
ไฟติดไหม
ครับ
มีตาบ่าสองข้าง cockpit ถ้าไฟติดสีไม่ถลอกคนครบปืนไม่หักดาบไม่หักอะไรเงี้ยก็เป็นหมื่น แต่ถ้าคนหายเนี่ยลดลงไปครึ่งนึงเลย
ครับ
หูเหรอ
ใช่ก็ตัวน้ำเงินน่ะพี่เจออยู่ 5,900
เฮ้ยสมมุติ เขาให้ส่งมาทำสีอะ <laughs> พี่ว่าพี่จะทำตรงไหนเนี่ย
พี่จะทำ damage ที่เป็นการศึกสงครามที่จริงจังกว่านี้คือให้มันลึกเข้าไปในผิวเลย
อ่า ครับ
เอาเครื่องเจียมาลงให้หมดเลยมันจะถลอกได้สมจริงมากๆรอย
อ่า ดาบเดิบก็ต้องเปื้อนหน่อย
ตรงเนี้ยคุณเห็นว่ามันเหมือนเลย
อ่า
แต่ถ้าผมทำถลอกฟืดฟืดฟืดเข้ามาเนี่ยมันจะเหมือนกว่า
ครับ
อ๋อลง damage จริง
ดาบผมทำสีโครเมียมไปเลย
อืม
ให้วาวเป็นคาตานะไปเลยอะไรประมาณนี้น่าทำเป็นพวก
อืม
texture มากกว่าแล้วก็ทำสีเสริมเข้าไป
ครับ
จบกันไปแล้วนะครับกับ Toy Cut Review Full Metal Ghost นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบนะไปตามหาซื้อกันได้ใน Facebook เท่านั้นเลยที่อื่นผมไม่เคยเห็นที่ไหนขายแล้ววะว่ามันเก่าแล้วแล้วก็นินจาใครมีเบื่อๆบอกผมด้วย
อืม
inbox มานะขายไม่ต้องแพงหรอกที่ผมมันเก่าแล้ว ฝากฝังกันไว้ด้วยนะครับ กับ Toy Crush Review และหลาย ๆ รายการในช่อง JAB Studio ฝากกดไลค์ด้วยถ้าชอบกดแชร์ให้เพื่อน ๆ เห็นว่ามันมีไอ้ตัวนี้อยู่บนโลกนะ
ครับ
YouTube กด Subscribe Facebook กดไลค์นะจ๊ะ สนับสนุนให้ช่องเรายังมีชีวิตอยู่ได้นะครับ ซื้อสติกเกอร์ไลน์เรานะครับ search ได้ที่ Line Sticker Store นะครับ แล้วก็เสื้อ JAB เหลือน้อยมากๆแล้ว เหลือแต่สีขาวนะตอนนี้ สีดำกับแพ็คคู่ไปหมดแล้ว ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูกัน คอมเมนต์ไว้ด้วย ชอบไม่ชอบอย่างไรสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ
ครับ